อ่ะตัวนี้ผลสุดท้ายก็ต้องรื้อ pattern ทำใหม่ เพราะไงก็ไม่ได้ต้องไล่ไล่ pattern เข้ามานะ เดี๋ยวบางจะทำคลิปให้ดูเป็นตอนๆไปว่าการทำรองเท้านี่มันตัวเนี้ยเซียนมากๆจะต้องเซียนมาก เพราะว่านะยากยากอยู่แต่เดี๋ยวจะแก้ออกมาให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมหนังมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะมันโดนความร้อนเนี่ยตัวเนี้ยดึงเข้ามาให้ได้แล้วดึงเข้ากลับมาได้ แต่ตัวนี้เราต้องนะเดี๋ยวติดตามดูต้อง professional จริงอ่ะถึงตัวเนี้ยถึงจะต้องปราบเซียนอ่ะเห็นไหมมันจะเป็นหนังที่โดนความร้อนมันเนี่ยแล้วเราต้องกลับให้มันกลับไปอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ซึ่งยากตัวนี้ยากมากๆนะโอเคนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไป pattern มันโดนความร้อนแล้วก็เห็นไหมกูกะกะมาเลยเห็นปะนะเนี่ยเนี่ยซึ่งตัวเนี้ยตัวที่ต้องปราบเซียนและแก้ปัญหาให้ได้ มากมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวบางก็จะพยายามทำดูว่า มันจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะโอเคนะครับ